สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วกับผมกับออย
ค่ะ
ใน episode เนี้ย เราจะทำตามคำเรียกร้องของทุกคนก็คือมีคนถามเรามาในไลฟ์ตลอดเลย ทั้งในไลฟ์แล้วก็ที่ถามส่วนตัวเนาะ ว่าปกติแล้วการรักษามีลูกยากเนี่ยแต่ละที่มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืมค่ะ
คือการรักษามีลูกยากเนี่ย เหมือนที่เราเคยคุยกันหลายรอบแล้ว มันมีตั้งแต่การคุยจนท้องได้
ค่ะ
การฉีดเชื้อ การทำเด็กหลอดแก้ว
อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็มีความต่างกันเยอะแยะเลย แล้วแต่สไตล์ของหมอสไตล์ของนักวิทย์แต่ละคน
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยตกลงว่าอย่างนั้นเรามาทำ EP เนี้ยเพื่อให้ทุกคนรู้ดีกว่าว่าที่เราอะทำยังไงและ
อืม
มีความแตกต่างอะไรบ้างที่เราคิดเราคิดนะ
ค่ะ
ว่าเราต่างกับคนอื่นที่เราตั้งใจทำเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
เนาะโดยที่เราคงไม่พูดเรื่องของการ counseling หรือการฉีดเชื้อวันนี้ พยายามจะยกแต่แบบ หัวหัวมาเลยก็คือการทำเด็กหลอดแก้ว
อืม
เนาะว่าต่างกันยังไง โดยที่เราจะแบ่งออกเป็นกี่หัวข้อ
สอง part สอง part
สอง part เนาะคือ part อะไรบ้างครับ
อืม ก็จะมี part ของด็อกเตอร์ค่ะ แล้วก็ part ทางด้านห้องแลบ
เราก็จะมาเริ่มกันในส่วนของ part หมอกันละกันนะครับ
ค่ะ
ออยอยากรู้อะไรออยถามผมมา
อันดับแรกเนี่ยก็คืออยากจะรู้ว่าการกระตุ้นไข่ของที่เราอ่ะแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรค่ะอาจารย์
จริงๆแล้วอ่ะเราต้องบอกว่าอย่างนี้ของเราอ่ะไม่ค่อยได้ต่างจากที่อื่นหรอกแต่ของเราอ่ะมันจะทำตาม standard มากๆ
อืม
คำว่า standard มากๆของผมคืออะไร คืออันที่หนึ่งถ้ามันไม่ดีจริงเราไม่กระตุ้น
ค่ะ
คือที่เราเนี่ยก่อนที่จะกระตุ้นอ่ะเนื่องจากว่าเรา run ฮอร์โมนเองเนาะ
อืม
เราก็จะมีข้อมูลครบเลยเราจะเห็นว่าอ๋อไข่เนี่ยมันต้องไม่โตเกินไปอันที่สองฮอร์โมนต้องดีถึงจะกระตุ้น
อืม
และอันที่สองของการทำตาม standard มากๆก็คือเวลาที่เรากระตุ้นไปแล้วอะครับ เราอะจะ follow up ด้วยทั้งสองอย่างเหมือนเดิมก็คือทั้งอัลตราซาวด์แล้วก็ฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอ๋อโอเคไข่คนนี้โตเท่านี้ฮอร์โมนควรจะเป็นเท่านี้มันก็จะตรงไปตรงมา
อืม
แบบไม่ได้ follow up ฮอร์โมน
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็จะบอกไม่ได้เหมือนกันว่าอย่างเช่นบางทีฮอร์โมนมันไม่ขึ้นทำให้เราเก็บไข่ไม่ได้
อืม
คนไข้ก็ไม่รู้ก่อนแต่การที่เราทำตาม standard เนี่ยมันทำให้เราอ๋อเรารู้นะบอกคนไข้ได้ว่าเฮ้ยฮอร์โมนคุณควรจะเป็นเท่านี้แล้วเราก็ได้เท่านี้จริงเฮ้ยน่าจะโอเคถ้ามันได้น้อยลง เอ๊ะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเราจะได้ปรับจะได้แก้กันก่อนแล้วคนไข้ได้รู้ก่อน
จะได้รู้ก่อนเก็บไข่ด้วยค่ะ
ใช่คืออย่างนี้ครับ เวลาที่เรารู้ก่อนนะเราเรียกว่าเรารอบคอบแล้วเราบอกคนไข้ก่อน แต่ถ้าเราบอกทีหลังมันกลายเป็นการแก้ตัวไง
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากกับการทำตามมาตรฐาน
อืม
และต่อมาก็คือตอนการกระตุ้นไข่ตก
อืม
การกระตุ้นไข่ตกเนี่ยเราเนี่ยมันจะมีความต่างกับที่อื่นนิดนึง คือเราเนี่ยกระตุ้นไข่ตกประมาณ 3-4 แบบ
อืม
แบบแรกเลยก็คือที่ใช้ HCG full dose อันที่ 2 บางทีเราก็จะใช้ตัว GnRH agonist full dose โดยที่บางทีปรับตามน้ำหนักด้วย ถ้าตาม standard แล้วเนี่ย ตัวที่เราใช้กระตุ้นไข่ตกเนี่ยมักจะใช้แค่ 2 แอมป์
ค่ะ
แต่ในคนที่น้ำหนักเยอะ คนไข้เป็นไข่ไม่ตกเรื้อรังน้ำหนักเกินๆอาจจะต้องใช้ถึง 3 แอมป์
อ๋อ
ถึงแม้ว่ามันจะมีงานวิจัยบอกว่าเฮ้ย 2 แอมป์กับ 3 แอมป์เนี่ย มันไม่ได้ต่างกันมาก แต่มันก็ต่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้ตรงนี้เพื่อทำให้คนไข้เราเนี่ยมีโอกาสได้ไข่มากขึ้น อันที่ 3 dual trigger เราก็ใช้ก็คือการที่ใช้ทั้ง HCG แล้วก็ GnRH agonist ในการกระตุ้นไข่ตกเพื่อได้ให้ฮอร์โมนได้เต็มที่
อืม
และอันสุดท้ายก็คือเราเนี่ย กลัวมาก ผมเป็นคนขี้กลัวมาก ผมกลัวเรื่องภาวะกระตุ้นไข่เกินมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการใช้ยาที่ชื่อว่า cabergoline ยาตัวนี้
คืออะไร
มันจะช่วยลดภาวะกระตุ้นไข่เกินได้เกือบ 100% เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มากระตุ้นที่เราเนี่ยแทบไม่มีใครที่เป็นภาวะกระตุ้นไข่เกินเลยครับผม
แสดงว่าก็ใช้ทุกเคสเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ถ้าฮอร์โมนไม่เกิน
อืม
และไม่ได้ใช้ HCG trigger เราก็ไม่ใช้ คือพวกอย่างเงี้ยคือสรุปแล้ว
อืม
เราไม่ได้ต่างจากที่อื่นอะไรมาก แต่เราทำตาม standard มากๆและเราระวังให้คนไข้มากๆ
ค่ะ
แค่นั้นเองครับ อันนี้คือ
อืม
ตอนช่วงของการกระตุ้นไข่
โอเคครบถ้วนมากค่ะอาจารย์
ยังไม่จบ มันจะมีตอนช่วงเก็บไข่กับตอนใส่ตัวอ่อนอีกที่เราต่างกับที่อื่นนิดหน่อย
เพิ่มอะไรคะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนที่เราเก็บไข่เนี่ย เราเก็บไข่เป็น double lumen
อ่าที่ต่าง
Double lumen เนี่ยคือแต่ใช้ single lumen เทคนิค คือปกติแล้วเนี่ยเข็มเก็บไข่อะครับ มันจะมีง่ายๆ double lumen คือมี 2 รู single lumen คือมีรูเดียว
อืมค่ะ
คือข้อดีของ double lumen เนี่ยก็คือเวลาที่เราดูดไข่ดูดน้ำไข่ออกมาละ แล้วห้องแลบบอกว่าไม่เจอไข่เลยค่ะ
ค่ะอาจารย์ทำยังไงคะ
เราก็จะสามารถใช้น้ำ flush เข้าไปได้ แล้วก็ดูดออกมา
อ๋อ
และเรา จะเหมือนแบบ ไปฟองต่อไป ก็ต่อเมื่อห้องแลบบอกว่าอ๋อเจอไข่แล้วค่ะ
เจอแล้ว อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราทำ แต่ถ้าเราใช้ single lumen ก็คือเราเก็บปุ๊บไปเลยปุ๊บไป เก็บปุ๊บไปปุ๊บไป ปรากฏบางทีไข่ไม่หลุด
อืม
คนไข้ก็ไม่ได้ไข่นะ
อาจจะพลาดใบนั้นไปเลยเนาะ
ใช่ครับ อันนี้คือข้อดีของ Double Lumen แต่ Double Lumen เนี่ย ข้อเสียมันคืออันที่หนึ่งแน่นอนมันเปลืองเนาะ
ค่ะเปลืองน้ำยา
คือเราอะสิ้นเปลืองมากขึ้นแต่เราทำเพื่อคนไข้ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
แล้วก็อันที่สองคือเวลาที่เราแบบ flush เข้า flush ออกเนี่ยบางทีถ้าทำไม่ดีไข่หาย
อืม
นึกภาพออกไหมครับ หมายถึงว่าพอเราใส่น้ำเข้าไปปุ๊บไข่หลุดไปละ
อืม
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราเก็บแบบ double lumen แต่ใช้ single lumen technique
อืม
คือเวลาที่เราเก็บเนี่ยเราจะมีการปั่นค่อนข้างมาก แล้วเราก็จะไม่ได้รอให้น้ำยา flush เนี่ยมันไหลเต็มไข่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ไข่เกือบทุกใบและไข่ไม่หายด้วย
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราต่างจากที่อื่นเรา
แล้วก็เรื่องใส่ตัวอ่อนเนาะ
และ การใส่ตัวอ่อน
อืม
การใส่ตัวอ่อนเนี่ยเราก็ทำตามมาตรฐานมากๆเหมือนกัน ก็คือโดย standard แล้วเราจะอัลตราซาวด์ให้คนไข้กลั้นปัสสาวะและอัลตราซาวด์ให้เห็น
อืม
ถ้าคนไหนไม่ชัดก็ไม่ใส่
ค่ะ
เพราะว่าตำแหน่งการใส่และใส่เข้าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆมากๆ
อืม
มากๆนะครับเนาะและเวลาที่พอเราใส่ตัวอ่อนเสร็จเนี่ยโดยทั่วไปแล้วอ่ะเขาจะบอกอ้าวเสร็จแล้วสามารถไปนอนพักได้เลย
ปัสสาวะด้วยใช่ไหม
แต่ที่เราเนี่ยเราสวนปัสสาวะให้ด้วย
อ๋อ
เพราะว่านึกภาพออกไหมครับว่าเราไม่อยากให้มดลูกบีบตัวถูกปะแต่ว่ากระเพาะปัสสาวะอยู่นี่มดลูกอยู่นี่ให้กลั้นปัสสาวะปุ๊บมันก็ดัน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 
อ๋อ ค่ะ อืม
มดลูกก็มีโอกาสบีบตัวเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่เราสวนปัสสาวะให้ทุกครั้ง
อืม
หลังจากใส่ตัวอ่อนเสร็จทำให้หลังจากที่ใส่ตัวอ่อนเสร็จไม่ต้องลุกไปปัสสาวะ
อ๋อก็ดีเลยนะ
คนไข้ก็แบบ
ลดความกังวลได้
ก็นอนไปใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือ 3 อย่างที่ผมคิดว่าเราทำต่างจากที่อื่น
แตกต่าง
อันที่ 1 ก็คือตอนกระตุ้นไข่อะเอาจริงๆไม่ต่างหรอกแต่ทำตาม standard
ค่ะ
อันที่ 2 ตอนเก็บไข่ที่เราใช้ double lumen technique เอ้ยเราใช้ double lumen แต่เก็บแบบ
แล้วก็หนึ่ง
single lumen อ่ะ
ค่ะ
อันที่ 3 ก็คือตอนใส่ตัวอ่อนที่เราทำตาม standard และสวนปัสสาวะให้คนไข้ด้วย
แล้วก็ส่วนปัสสาวะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราต่างในภาพของหมอ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของนักวิทยาศาสตร์กัน
ได้ค่ะ
ว่าหลังจากที่เราเก็บไข่ไปแล้วออยเนี่ยทำยังไงให้แล้วเราต่างกับที่อื่นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ได้ค่ะ ไปกันค่ะ